อ้าว เปลี่ยนมาเป็นฝากนี่ครับผมพี่น้อง เป็นคนละฟังทางเนาะเมื่อหันเขาอยู่ฟังผุนครับ เที่ยวนี้มาอยู่ฟังพี่ แฟบครับเอาไปล้างหน้ากากครับยามมั่ว เที่ยวนี้ยายมาฟังไหมครับจะมานบ่ครับ ฟังผุนได้ประมาณสิบตัวครับผมพี่น้อง มาเบิ่งฟังเลยครับ ดุนน้ำกันจะมานบ่ครับ ถนนอุบลตะการครับผมพี่น้องเป็นเสียนสะพานถนนอุบลตะการครับ แม่น้ำลำเซบกครับผม ขอเก็บภาพอยู่ตั้งโขกแล้วครับ ลงไปบ่ไหล สีมันคือฟังผุนบ่ครับ โอ้หมดถ่ายยังเนาะเห็นแต่ขาเกรีเกรี น้ำพอดีหมดครับถือว่าบ่เลิกครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดขยายทางใหม่ครับ น้ำก็เตือนเนี่ยครับเพราะว่าเพิ่นเอาดินกรวยดินมาเฮ็ดต่อหม้อสะพานครับ ถือว่าน้ำก็เตือนเนี่ยครับ มาฟังในอีเกียก็หลายคือเก่า จิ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  เออหมาเนี่ยครับพี่น้องฟังนี่หมานอยู่ครับโอ้ย ย่างเขาไม่ไกลดึกเขามาเลยเด้อ บ่ เฮ็ดจังได๋ซั่นให้ลงไปบ่ เออหมานครับหมานครับแต้มแรกครับฟ้องฟังนี่ครับผม ฟังนี่ก็เป็นฟังของ อำเภอตะการพืชผลครับผมพี่น้อง ฝั่งผมยิงเมืองหันกับฝั่งดอนมดแดงครับผม เป็นเขตพื้นที่รอยต่อครับรอยต่อเขตรอยต่อ ระหว่างอำเภอดอนมดแดงกับ อำเภอตะการพืชผลครับผม มาละเซียนหมดจับมาเลยตัวนี้ครับ ท่านท่านท่านเออ โอ้สดๆเลยครับ สดๆจากแม่น้ำของแท้เลยครับผม โอ้ ขอบพระคุณที่เขามารับชมเด้อครับผม มือใหม่ครับ มือใหม่ อยู่ไกลเนี่ยครับบ่คือขี่เรือบ่คือขี่เรือยิงครับจั่งได้เก็บภาพบรรยากาศไกลๆครับอันนี้ลงเป็นจุดเลยครับขี่มอไซค์ลงเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับผม ก็เลยบ่ได้เบิ่งภาพบรรยากาศไกลๆครับ แต่ว่าก็ถือว่าหมานครับผมถือว่าหมาน ถือว่าประสบความสำเร็จครับ บ่เลิกปานใดครับน้ำยังยืนได้ครับ อันนั้นเพียงเพียงหน้าเอิกครับ ประมาณเพียงหน้าเอิกประมาณ เมตรหนึ่งครับเมตรหนึ่งถึงเมตรห้าสิบครับ ถือว่าบ่เลิกครับ เตรียมหนึงนะครับฟังนี่ฟังนี่อาจบ่หวือหวาต่อฟังหันเนาะ ฟังนี่เงียบเนี่ยครับเพราะฟังหันอยู่ตื้นๆเลยครับ ฟังนี่ก็ไปไกลเนี่ย เสียเดียวยินแต่เสียงอึมอึมอยู่ ฟังนี่จะบ่ปานใดครับเดี๋ยวเตรียมหนึ่งมั้งฟังนี่ เงียบบ่มอด เงียบบ่เอก อ่า ขาบนน้ำเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ตอบ ชาบนน้ำนี่ครับ เงียบบ่เอกฟังนี่เอก อ๋ออ๋อน้ำจะคุณก็ฟังพุ่น น้ำจะคุณก็ฟังพุ่นครับผมพี่น้อง ลงซ้ำ บ่เห็นอยู่แต่ว่ามันจะคุณก่อนบ่ แต่ตัวหนึ่งอ๋อมันยังหมานอยู่ครับพี่น้องยังหมานอยู่ครับ อ่าเสียนเดียวบ่เห็นนี่ผิดหวังครับยังยังหมานอยู่ครับฟังนี่เสียนมาได้ตัวหนึ่งเสียนเดียวได้ตัวหนึ่งครับผม ถือว่ายังได้อยู่ครับถือว่ายังหมานอยู่ครับใหญ่อยู่บ่ โอ้ ถือว่าใหญ่ครับ เออ เก็บเล็กผสมน้อยไปครับผมพี่น้องถือว่าหมานอยู่คนละตัวเสียเหลียกับเสียนว่าเพิ่นคนละแต้ม เดี๋ยวไปเอ็นไก่เพิ่นเด้อเขาสูบน้ำยังอยู่หั่น อืมบ่
ยางอีหยัง ยางคัดนี่บ่
ย่างขึ้นมาเอาติล่ะ
ยิงเอายิงเอา หาท้ายเดี๋ยวนะหาท้ายด้วย ส่งใหญ่
เอากระทายอยู่เด้ตอนนี้ <laughs> เออเสียนว่าทายอยู่ครับเก็บภาพบรรยากาศอยู่ <laughs> อ่า
เดี๋ยวฟัง
เที่ยวแรกของปีนี้ครับเที่ยวแรกของปีนี้อุปกรณ์พัง
ปืนขาดปืนขาดเอา
ปืนขาดครับผมพี่น้องตัวซ้ำเลยซ้ำโค้ยเห็นบ่งั้น
จะซ้ำองค์ขาวนี่นะ
โอ้ครับโอ้ครับโอ้ยเบาลวงไร แต่งแต่งใหม่กันครับแต่งแนวยิงใหม่แต่งปืนใหม่กันครับ โอ้ปืนจนขาด ง่ายครับบ่ฮะนะ
ใหญ่นะดิ้นจนปืนขาด
อู้ <laughs> เจ้าก็เอาไปทั่วเที่ยวได้
ตัวใหญ่หลายดิ้นจนปืนขาด
อืม ต้องใช้ไฟสายนำครับผมพี่น้องเพราะมันมืดเนี่ยครับ ยิงย่างเวียนอยู่ครับแต่ว่าต้องมีไฟใช้ เนี่ยก็
ขาดบ่ได้ขึ้นวางกาบ่
เออ ถือว่ามันนะครับร่วมกันจะจะสี่สิบตัวแล้วครับ เฉพาะสี่สิบ ขาเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับเนาะว่าผมจะหมานบ่ครับผมจึงจะขออนุญาต จบคลิปนี้ไว้ครับเบิ่งว่าเซียนหมอดเพิ่นจะหมานบ่ครับสมคำเพิ่นคุยบ่เพิ่นว่าถาเบิ่งเพิ่นว่า ถ่ายแล้วบ่ถ่ายแล้วบ่ย้านแต่เฮาบ่ถ่าย พูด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 โอ้ยลองแต่เสียคือคักแท้โอ้ไม่คันหนีอะบ่กุ้งเนี่ยเห็นแต่หัวพอออกขึ้นมาคือเก่า <laughs> เอา ไป มันหมานมันหมาน โอ้โอ้ เออได้ดีครับผมพี่น้องได้เยอะครับได้เยอะครับสงครามคุยเพิ่นเยอะได้เยอะครับอ๋อ อู้ใหญ่ๆอยู่ครับใหญ่อยู่ครับเนี่ยมือไกลๆกล้ามเขียวเนี่ยนะครับโอ้ กุ้งแม่น้ำสดๆอีกแล้วครับผมพี่น้องมันอีกแล้ว อ่า ชึบอู้ สดๆของแท้ครับดิดๆๆๆๆเลย ยังสดๆเลยครับผมพี่น้องคุณ ต้มยำ ใส่เครื่องต้มยำข้นๆเนาะครับต่อไข่ใส่น้ำ น้ำเหนียวๆเนี่ยสดโกโก้เพื่อแซ่บหมานครับผมถือว่าหมานครับ เที่ยวแรกของปีนี้ครับเปิดหัวถือว่าเปิดหัวได้มาดีๆครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบพระคุณครับสร้างว่า